ผมเดช คิ้วคชา รองกรรมการผู้จัดการบริษัทคชาบราเดอร์ หน้าที่ก็คือออกแบบเมนูให้กับทางบริษัท ซึ่งตอนนี้มีอยู่ 50 กว่าสาขา ผมเองเป็น self-taught chef นะครับ ก็คือไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนทำขนม หรือว่าไปคอร์สอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเวลาออกแบบเมนูหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่มีขอบเขตหรือว่าเราไม่มีปิดกั้นอะไรinspiration นี่คือสามารถมาจากได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นมาจากภาพวาดภาพหนึ่ง หรือว่าแม้กระทั่งสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่เราชอบ เป็นคนที่ชอบท้าทายชอบ create หรือว่าชอบใช้วัตถุดิบที่ปกติคนไม่ใช้ในขนมหวาน ก็จะมีแบบผสมผสาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบเอาอาหารคาวมาผสมในขนมหวาน หรือว่าเอาภาพจริงที่เห็นมาดัดแปลงเป็นดีไซน์ของในเมนู ที่บ้านผมเนี่ยก็คือทำธุรกิจกับพวกคนญี่ปุ่นมาตลอดครับก็เลยซึมซับวัฒนธรรมของเขา เขาเนี่ยก็จะสอนมาตลอดว่าคำว่าไคเซนซึ่งไคเซนเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนา อย่างยกตัวอย่างเมนูของผมเนี่ยสมมติตัวหนึ่งถึงแม้มันจะเป็น signature ก็จริงนะครับขายมาแล้วประมาณสมมติ 10 ปี แต่เราก็จะหาวิธีพัฒนาให้มันดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหน้าตา หรือว่ารสชาติ หรือว่าประสิทธิภาพในการผลิต คือเราจะไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาสิ่งหนึ่งถึงแม้เราจะทำมานานแล้วก็จริง โครงการที่เขาเรียกว่า Chef in Cook นะครับก็ผมกับเพื่อนๆเชฟของประเทศได้ไปทำ CSR นะครับช่วยผู้ต้องขังที่เรือนจำที่ราชบุรี กับเพื่อนเชฟระดับมิชลินไปสอนพวกเขาเพื่อจะได้ส่งเสริมหลังจากที่เขาออกมา เราได้เข้าไปสอนเทคนิคทักษะพวก basic ซึ่งผมคิดว่าก็คงมีประโยชน์สำหรับพวกเขาในอนาคต ด้วยอาชีพที่เป็น pastry chef นะครับ เรื่องเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็นในการอบขนมหรือว่าทำไอศครีม ทุกวินาทีมีความหมายครับผม อบขนมถ้าสูตรมันบอกว่ามันต้อง 1 นาที แต่เราทำ1นาที 10 วินาทีเนี่ยผลออกมาก็จะแตกต่างกันมาก ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาหรือว่ารสชาติของตัวขนมตัวนั้น โดยส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบ create อะไรใหม่ๆนะครับ แล้วก็ทุกอย่างต้องมีเขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นของเมนูแต่ละเมนูหนึ่ง ซึ่งก็คล้องจองกับนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ซึ่งเป็นสีเขียว เป็นคนที่ซึมซับวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่น ซึ่งสีเขียวเนี่ยมันก็จะ represent starting ของ season และยิ่งที่ผมเป็นคนที่เขาชอบเดินทาง GMT เนี่ยก็จะสามารถดูนาฬิกาหรือดูเวลาได้ 2 ประเทศ บริษัทผมก็เปิดมา10 กว่าปีแล้วนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็จะทำแต่ขนมหรือแม้กระทั่งร้านอาหารคาเฟ่ที่ออกสไตล์ญี่ปุ่น โดยที่เราเป็นคนไทยนะครับ ถึงแม้จะเติบโตที่เมืองนอกก็จริงเราเลยคิดว่าอาจจะถึงเวลาที่จะต้องกลับมาดูเรื่องขนมไทย เอาเทคนิคที่เราเรียนรู้จากต่างประเทศ มาดัดแปลง ผมคิดว่าขนมไทยเนี่ยมันไม่มีขอบเขตมันเยอะมาก จะกลับมาศึกษาอย่างลึกซึ้ง แล้วก็work กับทางเกษตรกร เอาพวก local produce หรือว่าเอาวัตถุดิบต่างๆ ที่ปกติคนไทยไม่ให้ความสำคัญกับมันนะครับ เอามาใช้ในขนมไทย